แน่นอน นี่คือตัวอย่างสคริปต์รีวิววิดีโอสำหรับ 2026 Honda Gold Wing Trike 4x4 โดยรวมทุกจุดที่คุณระบุไว้ในรูปแบบบทพูด และเริ่มต้นด้วยประโยคตามที่คุณต้องการ พร้อมแปลทั้งหมดเป็นภาษาไทยในความยาวประมาณ 900 คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆมานำเสนอให้กับทุกคนโดยเฉพาะสายทัวริงหรือแฟนๆสองล้อขาลุยนี่คือการรีวิว Honda Gold Wing Trike 4x4 รุ่นปี 2026 ที่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมและยกระดับมาตรฐานของรถมอเตอร์ไซค์ทัวริง3ล้อระดับพรีเมียมแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยรูปลักษณ์ใหม่ฟังก์ชันล้ำยุคสมรรถนะระดับสูงและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ไม่ธรรมดาเลยครับ เมื่อพูดถึงดีไซน์ภายนอก Honda Gold Wing Trike 2026 โดดเด่นด้วยความล้ำสมัยและเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าคู่แบบเลดพร้อมไฟ DRL รูปทรงใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวตัวแฟริงด้านหน้าถูกปรับให้เพรียวลมมากขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ล้อหน้าขนาดใหญ่และคู่ล้อหลังแบบทรงพิเศษในสไตล์รถสปอร์ต 4x4 เสริมด้วยกันชนที่ออกแบบเฉพาะให้รับกับตัวรถได้อย่างลงตัวบ่งบอกถึงพลังความแกร่งและความพรีเมียมของมันได้ตั้งแต่แรกเห็น สีตัวถังมีให้เลือกทั้งแบบด้านและแบบมุกพร้อมดีเทลสีตัดที่เพิ่มความโดดเด่นได้อย่างลงตัว ในด้านภายในหรือการจัดวางพื้นที่สำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร Honda Gold Wing Trike 2026 ยังคงความหรูหราและสะดวกสบายสูงสุด เบาะนั่งแบบกัปตันซีทขนาดใหญ่พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศปรับไฟฟ้าได้ตัววัสดุหุ้มเบาะใช้หนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบหนุนหลังเพื่อการเดินทางไกลแบบไร้เมื่อย พนักวางแขนแบบพับเก็บได้เพิ่มความสะดวกให้กับผู้โดยสาร ด้านหน้าเป็นหน้าจอ TFT ขนาด 10.5 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth และระบบนำทาง GPS พร้อมลำโพงรอบทิศที่มอบประสบการณ์เสียงระดับโรงภาพยนตร์ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายและด้านข้างกว้างขวางพอสำหรับการเดินทางไกลเป็นสัปดาห์ ในแง่ของสมรรถนะ Honda Gold Wing Trike รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 6 สูบแถวเรียงขนาด 1,833 ซีซีซึ่งได้รับการจูนใหม่ให้มีแรงบิดเพิ่มขึ้นที่รอบต่ำ และตอบสนองได้รวดเร็วกว่าเดิมระบบขับเคลื่อนแบบ 4x4 ที่เป็นจุดเด่นในรุ่นนี้มอบการยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนแบบปรับไฟฟ้าทำงานคู่กับระบบควบคุมความสมดุลที่พัฒนาร่วมกับเทคโนโลยีจากรถยนต์ทำให้การเข้าโค้งมั่นใจและนุ่มนวลอย่างเหลือเชื่อ แม้จะเป็นรถทรงใหญ่แต่น้ำหนักโดยรวมก็ถูกควบคุมด้วยวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบา และระบบ DCT Dual Clutch Transmission 7 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและตอบสนองฉับไว ด้านความปลอดภัย Honda ไม่เคยละเลย Trike 2026 คันนี้ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเบรก ABS ทั้ง 3 ล้อ ระบบควบคุมการทรงตัว VSA ระบบควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และยังมีระบบ Blind Spot Monitoring ตรวจจับรถในมุมอับสายตาพร้อมกล้องรอบคันที่แสดงภาพแบบ 360 องศาเพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีระบบถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับ และโครงสร้างตัวถังที่ได้รับการออกแบบเพื่อดูดซับแรงกระแทกจากการชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับจุดขายพิเศษหรือสิ่งที่ทำให้ Gold Wing Trike 4x4 แตกต่างจากคู่แข่งคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งไม่เคยมีในรถ trike รุ่นใดมาก่อน และช่วยให้ผู้ขับสามารถเดินทางในทุกสภาพถนนได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกถึง 5 รูปแบบทั้ง Comfort Sport Rain Gravel และ Touring ซึ่งปรับการทำงานของเครื่องยนต์ ช่วงล่างและการตอบสนองของพวงมาลัยอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม มีระบบ Park Assist ที่ช่วยจอดอัตโนมัติในที่แคบ และยังมีระบบ Cruise Control แบบ Adaptive ที่ช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าอย่างปลอดภัยขณะวิ่งบนทางหลวง ทั้งหมดนี้ทำให้มันกลายเป็น trike ที่ไม่ใช่แค่สำหรับการขับขี่เท่านั้น แต่ยังเป็นประสบการณ์การเดินทางระดับหรู ในเรื่องของราคา Honda Gold Wing Trike 4x4 ปี 2026 เปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 1.65 ล้านบาทในประเทศไทย โดยราคานี้รวมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและอุปกรณ์มาตรฐานครบครัน ถือว่าอยู่ในระดับพรีเมียมแต่ก็สมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน รวมถึงความทนทานและชื่อเสียงของ Honda ที่การันตีคุณภาพและบริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถ trike ที่มีทั้งพลังความหรูหราเทคโนโลยี และการขับขี่ที่เหนือชั้น Honda Gold Wing Trike 4x4 รุ่นปี 2026 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์แบบครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นสายขับไกลสายลุยหรือคนที่ต้องการความสะดวกสบายในทุกทริปการเดินทาง ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Thailand Precision Drive ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการฉบับแยกเป็นตอนหรือรูปแบบซับไตเติลก็สามารถแจ้งได้ครับ